วัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับครูนกในวันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ยังอยู่ในเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องโตไปไม่โกงนะคะเด็กๆ หน่วยการเรียนรู้วันนี้ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ก็คืออะไรคะเด็กๆ การมีจิตสาธารณะนะคะเด็กๆ สาระการเรียนรู้ย่อยที่เราจะเรียนรู้ก็คือเรื่องรถไฟสามัคคี ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการมีจิตสาธารณะคืออะไรกันนั้น เดี๋ยวคุณครูก็ให้เด็กๆไปฟังเพลงสนุกๆกันก่อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปฟังเพลงรถไฟสามัคคีค่ะ ไปกันเลยค่ะ
รถไฟมาแล้ว ไปกันเลย รถเอ๋ยรถไฟวิ่งไปทุกที่รวมกันทุกที่สนุกจริงเชียว วิ่งเด่นรถไฟต่อท้ายทางเดียวก็กันกลมเกลียว ปูนปูนปูนจับไหลต่อไหลน้ำใจเกื้อกูลร้องเพลงปูนปูนเป็นเสียงรถไฟร้องเล่นทุกคราร่าเริงสดใสกอดคอกันไว้ รถไฟสามัคคี รถเอ๋ยรถไฟวิ่งไปทุกที่รวมกันทุกที่สนุกจริงเชียว วิ่งเล่นรถไฟต่อท้ายทางเดียวก็กันกลมเกลียว ปูนปูนปูนจับไหลต่อไหลน้ำใจเกื้อกูลร้องเพลงปูนปูนเป็นเสียงรถไฟร้องเล่นทุกคราร่าเริงสดใสกอดคอกันไว้ รถไฟสามัคคี
เอาเด็กๆคะ เราก็ได้ฟังเพลงรถไฟสามัคคีกันไปแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ อ่า เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องการมีจิตสาธารณะกันเลยนะคะเด็กๆ การมีจิตสาธารณะคืออะไร อ้าว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กดีโตไปไม่โกง การมีจิตสาธารณะ
การมีจิตสาธารณะนั่นเอง เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าจิตสาธารณะคืออะไร อ่าถ้าเด็กๆอยากรู้ คุณครูก็มีวิดีโอเกี่ยวกับการมีจิตสาธารณะมาให้เด็กๆดูกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ยามเช้าของวันใหม่
ณ โรงเรียนสอนดี เด็กๆจ๊ะ วันนี้มีใครทำความดีอะไรกันมาบ้างแล้วเอ่ย ผมครับ ผมไม้ฮะ
หนูค่ะ หนูเกด พวกเราช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนค่ะ
หนูฝ้ายค่ะ หนูช่วยคุณครูเก็บของในห้องเรียนค่ะ ผมโจครับ ผมซูกัสฮะ พวกผมช่วยกันเก็บหนังสือในห้องสมุดฮะ เด็กดีมีจิตสาธารณะ พวกหนูทำได้
ค่ะเด็กๆ เด็กๆดูวิดีโอจบไปแล้ว รู้หรือยังคะว่าจิตสาธารณะคืออะไร อ่า จิตสาธารณะก็คือ สำนึกหรือความคิดที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้แก่สังคมหรือคนทั่วไป หรือก็คือการช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเองนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างการทำจิตสาธารณะมาให้เด็กๆได้ชมกันด้วยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ภาพแรกนะคะเด็กๆ เป็นภาพอะไรคะ อ่า เป็นภาพคนเขากำลังช่วยกันปลูกต้นไม้ เป็นกิจกรรมที่อาจจะทำร่วมกันในชุมชนได้นะคะเด็กๆ ถ้าชุมชนของเด็กๆมีกิจกรรมนี้ เด็กๆก็สามารถเข้าร่วมได้ ถือว่าเป็นการทำประโยชน์ให้สังคมนะคะ ภาพที่สองนะคะ เด็กๆ เป็นภาพอะไรคะ เด็กๆลองมองดูสิคะ อ่า เป็นภาพนักเรียน เด็กนักเรียนนั่นเองกำลังช่วยกันทำความสะอาดภายในห้องเรียน ถ้าโรงเรียนเปิดมาแล้ว เด็กๆมาโรงเรียนได้ การทำแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือคุณครู ทำให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ถือว่าเป็นการทำกิจกรรม ที่มีประโยชน์เกิดจิตสาธารณะนั่นเองค่ะ ภาพที่สามนะคะ เด็กๆ เป็นภาพอะไรนะ เด็กๆลองมองดูสิคะ อ่า เป็นภาพเด็กนักเรียนสามคนกำลังช่วยคุณลุงทำความสะอาดอยู่ คุณลุงคนนี้ก็คือคุณลุงพานโรงที่จะอยู่ในโรงเรียนของเรานั่นเอง เป็นคนทำความสะอาด ส่วนต่างๆในโรงเรียนของเรานะคะ ภาพที่สี่นะคะ เด็กๆ ภาพสุดท้ายเป็นภาพอะไรคะ อ่า ภาพเด็กๆหลายคนกำลังช่วยกันเก็บขยะในชุมชน อ่า นอกจากจะทำให้ชุมชนสะอาดแล้ว ยังเกิดจิตสาธารณะแก่เด็กๆทุกคนอีกด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆ กิจกรรมที่เป็นจิตสาธารณะนะคะ ความจริงแล้วยังมีอีกมากมายเลย คือเป็นกิจกรรมอะไรก็ได้นั่นเองที่เด็กๆทำแล้วเกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ถ้าเด็กๆทำแล้วคนอื่นมีความสุข นั่นก็คือกิจกรรมที่เป็นจิตสาธารณะนะคะ วันนี้คุณครูเนยก็ขอจบกิจกรรมแต่เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ